Hello everyone. So I'm about to make tea because I got these tea from uh, my friends. They went to Korea and then they got me these bags of tea. So I'm going to choose one. เดี๋ยวจะเลือกแค่หนึ่งอันนะคะ อันนี้เป็น berry hibiscus tea. Okay. And this one is lychee. Lychee chamomile, pink lychee chamomile tea. Mm, I would go for the purple or the pink. I'm not sure. Maybe the pink. <laughs> เลือกตามแก้วแล้วกันอะเอาจริง เออ เลือกตามแก้วแล้วกัน อืม Okay, so it says here, if I drink iced tea, I would have to put just a hundred millimeters, not millimeters, milliliters. โอ้ยสู มันจะเป็นเมตรใส่น้ำเป็นเมตร มันบ่ใช่ อันนี้ใส่น้ำเป็นมิลลิลิตรจ้า จะมามิลลิเมตร millimeters millimeters ไม่ใช่ milliliters okay so a hundred milliliters and uh, ninety degrees Celsius ninety degrees Celsius. This is for iced and this is for hot. So um two hundred milliliters, okay, and three to five minutes. So I'm going to, I guess I'm going to do, well, I don't, I don't have like specific number. I don't believe in specific number for some kind of recipes. คือชาเนี่ยกีกินไม่ค่อยเข้มอยู่ละ กีกินจืด กีก็เลยคิดว่ากีอาจจะใส่ประมาณร้อยห้าสิบอะไรวะเนี่ย ไม่ใส่ร้อยเพราะร้อยมันอาจจะน้อยไปนะ แล้วก็ใส่ iced โอเคไหม เดี๋ยวลองดู เนื่องจากมัน เนื่องจากมัน ว้าว มันหอมมาก ทุกคน โอ้โห มันหอมลิ้นจี่มาก คือตอนที่กีฉีกแล้วมันแบบกลิ่นมันแบบพุ่งออกมาไงตกใจ เนี่ยมันเป็นผงด้วย ก็เลยเออ โอเค อย่างนี้ใช่ไหม ว้าว what เขามีอันนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยกีจะให้ดูเป็นเม็ดเม็ดน่ะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเนี่ย yeah I'm มันก็เขียนว่า pink lychee chamomile tea น่าจะเป็นลิ้นจี่นั่นแหละ แต่ว่าเป็นสีนี้แล้วเป็นเป็น dry หรือเปล่าเนาะเป็นแบบแห้งมาแล้ว แต่หอมมาก โอเค I'm going to just use the um my husband's coffee maker, coffee machine เพื่อจะ get hot water. โอเคอ่ะแบบนี้น้ำ hot water เราก็เอา hot water จากที่นี่เลย It doesn't matter. Oh, it smells so nice. คือมันได้กลิ่นขึ้นมาแล้วมันแบบเออหอม ลิ้นจี่คักๆเลย แล้วก็คิดว่าที่อยู่ในซองก็คือ chamomile ถูกไหมคะ chamomile. Oh yes. Oh yes. เอาจริงคือกีน่าจะใส่ประมาณสองร้อยโอเค I think I didn't break anything. โอเค จริงๆ กีน่าจะใส่ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ไม่เป็นไร It's okay. So I will wait maybe three four minutes. อ่ะ ได้ เดี๋ยวดูนาฬิกาไว้ไม่ถูกไหมเนี่ย Now I'm preparing ice. The ice. เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่ม เดี๋ยวใส่ชาลงไปก่อน อยากให้ดูว่าในขณะที่ดิฉันทำชาก็มี customer ท่านนี้ มานั่งรอแล้ว Bailey, how are you? Okay, it's been four minutes. Our tea. So I'm going to pour I'm going to pour the tea into the ice glass. ขอทางนี้ดีกว่าจะได้ถนัด Wow. Look at that. Oh goodness. Look at this. ถ้าใครไม่กินแบบ ถ้าใครไม่กินหวานเนาะ Oh, look. มันน่าจะยังไม่เย็น เดี๋ยวเราก็ต้องรอก่อน Stir it. อืมหืมหวาน มีความหวานและอร่อยมาก อร่อยมากแก ฉันเอาไปทิมระบอกใช่เบิ้งจะไปใส่โอ้ยสัวอร่อยมาก มันจะมีหวานนิดนึงแล้วมันหอมชามากๆเลยอ่ะ ทุกคนเป็นแคโมไมล์เฮ้ย ขอบคุณเพื่อน คุณพี่ที่ซื้อมาให้ อืมใครเคยกินบ้าง อันเนี้ยโอ้ยเหลือซองเดียวแล้วอ่ะเหลือเบอร์รี่สีม่วง อืม โอ้ my favorite ใครเคยกินคอมเมนต์ไว้ อืม So good.